ถอนตัณหายากมากครับ ติดมาหลายปี ติดมาหลายชาติเลยเหรอ แนะนำหน่อยครับ คือตัณหาเนี่ยมันไม่ได้มีไว้ถอนนะ มันมีไว้เห็นนะครับ คือหลายคนจะไปประหัตประหารกิเลสนะนะครับ คือจะเอากิเลสไปไปจัดการกับกิเลส มันไม่ไม่สามารถจัดการได้นะนะครับ คือให้เห็นก็พอเห็นว่าตัณหาเกิดแล้ว ดูตัณหานั้น ตัณหานั้นจะดับไปนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เป็นผู้ดูนะ มีหน้าที่เป็นผู้เห็น ไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้เป็นนะ แต่ที่เราเห็นแล้วเราเป็นต่างหากปัญหาอยู่เมื่อเรา ไม่เห็นมันนะเราไม่เห็นตัณหาแล้วเรากลายเป็นตัณหา เราไม่เห็นความโกรธเรากลายเป็นโทสะ เราไม่เห็นความหลงเรากลายเป็นโมหะเห็นไหมเรากลายสภาพทันทีเพราะเราไม่เห็น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเนี่ยเราเห็นปุ๊บเราเหมือนเราจับขโมยได้เลย ความโกรธมาแล้วเว้ยกูเห็นความโกรธความโกรธเดี๋ยวมันจะดับ เราเห็นการเกิดการดับนั่นแหละปัญญานะครับ ไม่ได้ไปฆ่ามันนะไม่ได้ไปจัดการอะไรมันเลยนะไม่ได้ไปแบบกูจะจัดการมึงกูจะไล่มึงกูจะเอามึงให้ตายไม่ใช่นะ กูเห็นละความโกรธขึ้นมาละขึ้นมาจากท้องละเริ่มร้อนเริ่มอึดอัดหายใจไม่ทันละ กลับมาดูลมดีกว่าเว้ยอานาปานสติดีกว่า <sighs> เออความโกรธแม่งก็อยู่ไม่ได้ว่ะ ความโกรธก็อยู่ภายใต้ อนิจจังทุกขังอนัตตาถูกไหมทุกสิ่งอยู่ภายใต้กฎ อนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ดับ